สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้าจะพามาทำแดงโซดาค่ะ ก็จะมีโซดากับน้ำเฮโรบอยนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ว่าใส่แบบไหนส่วนแบบไหนค่ะ ดูวิธีทำกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะมาทำแดงโซดานะคะ มันมีสูตร อันนี้แก้ว หนึ่งแก้ว ครึ่งแก้ว อันนี้ค่ะ แล้วโซดา หนึ่งแก้ว สองแก้ว สองแก้วครึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็คนเลย น้ำเฮโรบอย แก้วครึ่ง โซดาสองแก้วครึ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หยดไป เอามาใส่ ก็จะได้แก้วสิบหกออนนะคะ สูตรนี้นะคะ สิบหกออนค่ะ นี่ค่ะ แดงโซดานะคะ ถ้าเกิดเราอยากให้ อ่า เป็นมะนาวโซดา เดี๋ยวป้าจะมาลงคลิปอีกคลิปนึงนะคะ เป็นของ อ่า แดงโซดามะนาว ป้าพูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้ ก็จะเป็นเฮโรบอย แก้วครึ่ง แล้วก็ เอ่อ โซดานะคะ โซดาก็สองแก้วครึ่ง แก้วกงนะคะ อันนี้แก้วกง นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอชิมนิดนึงว่าโอเคหรือเปล่า โอเคเลยค่ะ รสชาตินี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ แดงโซดาค่ะ สวัสดีค่ะ